มาแล้ว how to win how to win let's go ยูคอนมาสวยงาม มาว่ะเชี่ย ผมไปสุดอยู่แล้วนะ ผมถ่ายสุดอยู่แล้ว ยังไง unit เขาก็มีตัวเดียว แล้วไงต่อเพื่อน ก็ห้าไปตัวหนึ่งแล้วไงต่อ ก็ไม่ได้จะโสนน่ะ คำเตือน deck ที่ท่านจะได้เห็นในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ deck meme เท่านั้น หากท่านนำไปเล่นแล้ว rank ตกผมจะไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าหากใครกำลังหา deck สนุกสนุกเล่นก็สามารถก๊อปไปเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ช่วงท้ายจะมีเสียงเพลงแทรกนิดหน่อย เพราะว่ามันมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ก็ขออภัยมาล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบผมแล้วก็ชอบคอนเทนต์ของผมนะครับ สามารถกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ โอเค ไปดูเกมกันเลย Go Hard Plaza เจอ Pirate Burn ว่ะ ต้องถามว่าเล่นยังไงก่อน Go Hard Plaza เนี่ย สวยอยู่ สวยอยู่ยิง Go Hard นะอันนี้เราเก็บไว้ยิงตัวอื่นได้ ยิง M อง เอ็ม เอฟ
I know what lurks in the shadows. The weak don't deserve mercy.
ตีอยู่แล้วนะ ตีอยู่แล้ว block value ไหมไม่ ไม่น่ามีใคร block value ตรงนี้
So young.
แต่เราอยาก trade อยู่แล้ว เราได้ลูกแมงมุมมาตัวหนึ่ง เราคุ้มกว่าเห็นเห็นดีกว่าไปรอบล็อกนะ
I'm one of the good guys, but not them.
มันก็คือ Go Hard ธรรมดาป่ะมัน มันก็คือ Go Hard ธรรมดาที่มี Plaza Guardian โอเค โอเค combo มาละ combo จั่วมาละ combo จั่วว่ะ
Accounting officer, Unit six.
When you play a two cost card draw one and keep it fleeting เพราะฉะนั้นผมควรไปเล่น turn หน้าปะ ผมเล่น turn หน้าที่ mana เต็มเพราะว่าการ์ดการ์ดที่จั่วมามันจะเป็น fleeting
Yes, of course.
นี่ไง combo จั่วว่ะ
Empire.
And that would mean.
โอโบจัววะ Fleeting นี่ไม่น่าได้ใช้วะ
The facts fall into place.
ที่มันมันเอาอยู่เนี่ย เด็กมันไซเคิลดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
And that would mean. The sea beasts will fear us.
ผ่าน แล้วเราปิดเกมด้วย Plaza Guardian เหรอ
Send them to the drift. Hold it!
เชียร์ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ก็ผ่านไปก่อน
Yes, of course.
เชียโอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย never mind never mind never mind bro never mind easy easy still good still good
And that would mean.
still good อารอนว่ะ อารอนเหรอปิดมานาเหรอต้องโดนกู น่าจะชนะนะ ผมหาหาใบ หาใบยิงหนึ่งยิงนี่ชนะเลยอ่ะ
Yes, of course.
โอ้ย ชนะละ เฮ้ยเด็กมันใช้ได้เนี่ยทำไปเล่นไป
That would mean.
เฮียทำไปเล่นไปนะเนี่ย Plaza Guardian นึกว่าจะมีม ว่าจะมีมัน cycle สนุกอยู่นะ จากร้อยสู่ศูนย์มันเป็นเรื่องปกติ จริงๆ เชื่อเจอพี่โอ เจอพี่โอ ออซี่ยังค้นคว้าเด็กท่านอยู่ไหมครับไม่ไม่ค้นแล้วครับพอละ ปล่อยให้ท่านหลับไหลอยู่ในคอลเลกชัน หลับไหลในคอลเลกชัน เล่นอยู่แล้วเพื่อนไม่สนอยู่แล้ว ผมลงตัวธนูไปแล้วมันลงได้ทุกๆห้านาทีนะครับ
By my honor.
ห้านาทีก็ไปลงตัวเพิ่มได้ลงตัวเพิ่มได้ น่าจะมี save อยู่แล้วนะแต่ว่าก็ก็เล่นอ่ะ ก็จะเล่นอ่ะ เอ้าไม่มี save เฉยเลย
Everything I've worked for.
โอเค มีตัว มีตัว ไอ ซี
I long for a worthy opponent. Let them eat souls. Never one. I know what lurks in the shadows. You may have caught a glimpse.
เราแก้ Unyielding มันได้ด้วยนะ
Strike with honor.
Spirit Journey เราแก้ Unyielding มันได้
Goes the spider. Gently.
มีฟิโอล่าตัวที่สองนะ ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก็เหลืออีกตัวหนึ่ง
Nothing to hold me back.
แม่งไม่ mark เลยดิ อ่า shit มันก็ต้องทำว่ะ ฆ่าตัวเองได้ไหม อืม ถ้าถ้าฆ่าตัวเอง Kindred มันจะเปลี่ยนตัวครับ ถ้ามันเป็น Kindred ตัวใหม่ มันจะไม่ มันจะไม่ฆ่าตัว mark ตัวเก่า ใช่ไหม เพื่ออะไรวะ stack มันรีกลับไปเป็นศูนย์ไม่ใช่เหรอ stack มันรีกลับไปเป็นศูนย์น่ะ
Two down.
วันนี้ผมหยุดพรุ่งนี้สอบอ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ
What the fuck this song
ออยเองค่ะ Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
โอกาสกทมอยู่เชียงใหม่ยาวๆเลยแล้วกัน เชียงใหม่สบายออก
Stick by my side when the world is caving in. Oh, don't you worry, I'll be there.
ต่อไปขอโรกนะครับ ขอเก่งไอสุขอเก่ง ขอ emote มันสักตัวดิไอสุเอา emote มาใช้ให้ชื่นใจหน่อย What the fuck this song ก็บอกไม่ชอบก็ต้องกลับมานั่งแก้เสียใจ แก้ต่อไป
Whenever you want me. I need somebody who can
เชี่ย how to win How to win this game bro?
But I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear.
ทำไมผม search ห้องไม่ได้วะไม่รู้เหมือนกันนะ กดเข้าลิงก์ไปมันไม่ ไม่เข้าไปที่ไอ้ battle ของผมเลยเหรอ
Can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. But it's only you, nobody know I put you first. And for you, I swear.
มาละ มาละ how to win มาแล้วครับทุกคน มาแล้ว how to win
เรื่องดีๆมักจะมาตอน
how to win let's go มีคอนมาสวยงาม มาว่ะเชี่ยสี่หุ่นยนต์
결국 알게 되길 더
ทำเพื่อ ไม่โสดเพื่อน ไม่ได้จะโสดอยู่แล้ว ผมไม่ได้จะโสดอยู่แล้ว แนะนำเลยขึ้น Master ที เอฟ Fizz ครับผม ที เอฟ Fizz พี่โอเชน อ่าอัฟเฟลิออส อัฟเฟลิออสโซอี้อัฟเฟลิออส ที เอฟ ก็ได้ ผมไปสุดอยู่แล้วนะ ผมสายสุดอยู่แล้ว ยังไง unit เขาก็มีตัวเดียว ลง YouTube ลงไม่ได้เดี๋ยวเปิดเพลงมาแล้ว เปิดเพลงไปแล้ว ก็ไม่ได้จะโสดนะ ก็ฆ่าไปดิ ก็ฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วไงต่อ แล้วไงต่อเพื่อน ก็ฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วไงต่อ ก็ไม่ได้จะโสดนะ ไปเลย จัดเมนจัดเมนจะไปพอได้ไงสี่ damage